คุณภาพชีวิต เป็นเรื่องของการมีชีวิตอย่างมีความสุขควบคู่กันไป ทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ ทั้งของตัวเองและสังคม ครอบคลุมไปทุกมิติ
ในสถานการณ์ปัจจุบันนะครับประเทศไทยเรากำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงวัย และจังหวัดเลยเรานั้นเป็นพื้นที่ห่างไกลในชนบท จะมีผู้สูงวัยที่มีอายุยืน โดยเฉพาะอำเภอท่าลี่นั้นมีจำนวนผู้สูงวัยถึงจำนวน 21% ของจำนวนประชากรแล้วขณะนี้มันจะทำให้เห็นว่าปัญหาเรื่องสังคมสูงวัยนั้นจะเป็นปัญหาหลัก เพื่อนำสู่การแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืน และก็ให้สอดรับกับยุทธศาสตร์ของชาติ ที่จะสร้างความมั่นคง มั่งคั่งและยั่งยืนใน 20 ปีข้างหน้าให้ได้นะครับ
ในระบบดูแลคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ ในอำเภอท่าลี่ จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
ในโอกาสที่พชอ.ท่าลี่ได้มีการขับเคลื่อนเนี่ยนะครับ ก็จะ มีประเด็นที่ว่าเราจะทำยังไงให้ผู้สูงอายุในกลุ่มนี้นะครับ มีการช่วยเหลือตัวเองได้นะครับ มีผู้ดูแล ที่มีคุณภาพในการดูแล ซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะครับ ทุกๆเดือนเราก็จะมีโครงการอำเภอยิ้มเคลื่อนที่นะครับ ทางท่านนายอำเภอก็จะมีการไปเยี่ยมผู้สูงอายุนะครับ มีทีมสหวิชาชีพเข้าไปดูแลผู้สูงอายุอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว เพื่อให้ผู้สูงอายุของอำเภอท่าลี่มีคุณภาพชีวิตที่ดี และก็สามารถที่จะ ปฏิบัติตนมีสุขภาพที่ดีอายุยืนยาวต่อไปนะครับ เป็นต้นแบบของลูกหลานนะครับ ในอำเภอท่าลี่ต่อไป
สำหรับการดูแลผู้สูงอายุในพื้นที่ของเรา เรามีโรงเรียนผู้สูงอายุ มีศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ มีชมรมผู้สูงอายุ ซึ่งทั้ง 3 ส่วนเนี่ยนะครับก็จะ ร่วมกันในการขับเคลื่อนการดูแลผู้สูงอายุในพื้นที่
และอำเภอท่าลี่ยังมีอีกประเด็นหนึ่งที่เป็นปัญหาต่อเนื่องมานานก็คือการใช้สารเคมีในเกษตรกร ทางพช.ท่าลี่จึงมีโครงการตรวจหาสารเคมีในเกษตรกรและประชาชน พบว่า72%ของประชาชน มีกลุ่มเสี่ยงสูง ทางพชอ.ท่าลี่จึงได้จัดให้มีการขับเคลื่อนเรื่องการปลูกผักผลไม้ โดยการ ใช้หลักเกษตรอินทรีย์ โดยอำเภอท่าลี่ มีกลุ่มเกษตรอินทรีย์อยู่เป็นจำนวนมาก โดยให้กลุ่มที่ทำอยู่แล้วได้สาธิตและอบรมให้ความรู้ จึงสามารถนำมาปฏิบัติและบริโภคในครัวเรือน หากเหลือก็นำมาจำหน่าย ทางโรงพยาบาลท่าลี่ก็ได้มีการนำผัก ปลอดสารพิษนะครับ มีไว้จำหน่ายทุกวันพุธ นะครับ แล้วก็นำไป ปรุงอาหารสำหรับผู้ป่วยที่อยู่ในโรงพยาบาล
คนในพื้นที่อำเภอท่าลี่เราก็จะมีตลาดประชารัฐนะครับ ท่าลี่ปันสุข คือจะเป็นตลาดสีเขียวที่จะนำผลผลิตทางการเกษตรที่เป็นอินทรีย์ 100% นะครับ ซึ่งในขณะที่เราดำเนินการมาในขวบ 2 ปีนี้นะครับ ก็ได้รับความร่วมมือแล้วก็ได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดีนะครับ
จากการดำเนินงาน ส่งผลให้มีการขับเคลื่อนการทำเกษตรอินทรีย์เพิ่มมากขึ้น และจากผลการตรวจสอบสารเคมีในเลือด พบว่าประชาชนอำเภอท่าลี่มีความเสี่ยงลดลง
เป็นทางช่วยตัวหนึ่งที่ทำให้ ลดนะครับการเจ็บป่วย ในผู้คนในชุมชนใน หมู่พี่น้องของเราในอำเภอของเรา
เอาผักพวกนี้มาปั่นให้ครอบครัวปั่นให้พ่อแม่กินด้วยอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก่อนไม่สบายบ่อยมันก็เหมือนห่างๆไปว่าเหมือนเราเหมือนสุขภาพดีขึ้นนะคะคุณหมอ
ทางอำเภอท่าลี่นั้นมุ่งเน้นสำคัญที่กลุ่มพลังท่าลี่ ให้เกิดเป็นพลังของอำเภอท่าลี่ของเรานะครับ เพื่อจะนำองค์ความรู้ที่ถูกต้องนะครับ พัฒนาทักษะ ให้เหมาะสมแต่ละกิจการแต่ละมิติส่งต่อแผ่นดินนี้ ซึ่งเป็นแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองให้กับลูกหลานเราในพื้นที่อำเภอท่าลี่ต่อไปได้ครับ